ถามมาเยอะกันเหมือนกันนะครับ กระดูกเอวข้อสี่ข้อห้าเคลื่อนเนี่ยมันทำยังไงอ่าก็คือเป็นกระดูกทับเส้นนั่นแหละครับที่ปวดหลังลงขาด้านข้างเนี่ยเราก็ไปยืดกระดูกซะสินะครับเอาวิธีง่ายๆก่อนเลยครับ นอนหงายเลยครับนอนหงายเสร็จนะเอามือสองข้างเนี่ยทำเป็นอุ้งๆไว้แบบนี้ครับแล้วก็เอามาไว้ตรงขาหนีบเนี่ยอึ๊บพอไว้แล้วนะครับ ดันครับดันให้แขนตรงไปเลยแล้วก็ใส่ความรู้สึกเข้าไปตรงขาเนี่ยแล้วก็ให้มันยืดหลังนะเอวมันจะตึงมากเลยท่านี้ทำยากหน่อยแต่ถ้าซ้อมแล้วเนี่ยทำได้ดีนะครับเหมือนเข้าเครื่องยืดเลย อึ๊บโอ้โหตึงเหมือนหลังจะขาดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยแล้วก็ยืดบ่อยๆครับจะเอาสักสิบยี่สิบวิก็ได้ห้าวิก็ได้แล้วแต่ความขยันความขี้เกียจแล้วก็ทำเช้าสักสิบครั้งก่อนนอนสักสิบครั้งก็ได้ครับ ดูดูง่ายเนาะดันขาแล้วหลังมันจะตึงครับแต่ถ้าสมมติไม่ตึงเนี่ยเราก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ยืนบ้างครับหาเตียงแบบนี้ครับแล้วก็เอามือจับแล้วก็เอาตัวชิดไว้นะครับตัวชิดเตียงไปเลยแล้วก็โน้มไปด้านหน้าครับ ขาปล่อยอิสระไปเลยนะครับชิดพื้นช่างมันอึ๊บถ้าเราซ้อมแล้วนะครับซ้อมได้ดีเนี่ยกระดูกเอวมันจะตึงมากเลย โอ้ยหลังเหมือนจะขาดเลยโอเคครับใครที่รู้สึกว่ามันปวดหลังล้าวลงขาด้านข้างเนี่ยไปจะไปเอ็กซเรย์หรือไปอะไรมาก็ตามเนี่ยแล้วมันมีอาการแบบนี้เนี่ยก็ให้ลองยืดกระดูกแบบนี้ดูอาการมันก็ดีขึ้นมหาศาลเลยถ้ามันไม่ได้เสื่อมมากนะโอเคลองทำกันดูนะแล้ววันหลังผมมาลงวิธีอื่นให้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ